สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดในทุกๆไลฟ์นะครับเราจะพยายามสรรหานะครับประเด็นน่าสนใจมุมมองนะครับหรือเรื่องราวที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด การทำธุรกิจการบริหารนะฮะหรือทักษะอื่นๆที่เราคิดว่าน่าจะช่วยทำให้คุณนะครับสามารถกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้นั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่เราตั้งใจนะครับอยากจะทำคอนเทนต์อยู่เรื่อยทุกวันโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันเนาะนะฮะอันนี้ผมกดปุ่มนิดนึงปุ๊บ นะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะฮะทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะคุยเรื่องอะไรกันนะครับคือต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นของวันนี้ที่เราคุยเนี่ยนะครับเพราะว่า เราก็มีเทรนด์นะครับที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละก็มีการสำรวจนะครับจากทาง Contentful นะครับของคุณแบงค์เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับนักการตลาดดิจิตอลเนี่ยโฟกัสเรื่องอะไรนะครับ ในปี 2025 เนี่ยเขาแคร์เรื่องอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับใครสนใจก็ไปสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับทาง Contentful เขามี report อยู่ก็สามารถไปอ่านได้ว่านักการตลาดดิจิตอลเนี่ยเขาให้ความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็มีการพูดถึงประเด็นหนึ่งว่าการตลาดดิจิตอลเนี่ยนะครับในปี 2025 เนี่ยในมุมมองนักการตลาดมองว่าเราไม่สามารถที่จะทำการตลาดโดยแค่ทำ awareness ได้อีกแล้วนะครับวันนี้การทำการตลาดเนี่ยต้องหวังผลมากกว่า awareness และซึ่งก็กลายเป็นพาดหัวนะครับในหลายๆคอนเทนต์ที่เอา report ฉบับนี้ไปอ้างถึงนั่นเองนะครับซึ่ง ก็เป็นคำถามที่ถูกโยนกลับมานะก็มีคนมาคุยกับผมบอกว่าอ้าว แล้วเราทำแค่ awareness เนี่ยนะครับมันไม่พอหรอนะครับหรือ มันจำเป็นจะต้องมากกว่า awareness หรือเปล่านะครับ แล้วถ้ามันไม่ทำมากกว่า awareness เนี่ยผิดไหมนะฮะ คือคำถามเนี่ยเป็นประเด็นที่เราคิดกันแล้วมันสนุกมากทีเดียวนะครับ คือถ้าผมนะเวลาผมมามองประเด็นนี้เนี่ย เรามองได้หลายประเด็นมาก เรื่องที่หนึ่งเลยคือว่าเราจะถามกันว่านะครับแล้วที่ผ่านมานักการตลาดทำคอนเทนต์ทำแคมเปญการตลาดกันเนี่ย เราหวังกันแค่ awareness หรือเปล่า นะฮะเราหวังกันแค่ awareness หรือเปล่าหรือเราหวังมากกว่านั้นใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่1 <laughs> ลงไปนะครับ สองนะครับ แล้วถ้าเราทำแคมเปญ หรือทำการตลาดโดยสนใจแต่ awareness ผิดไหมนะผิดไหม คือถ้าไม่ทำคือถ้าเกิดว่าทำแต่ awareness ผิดไหมทำมากกว่า awareness ดีไหมใช่ไหมนี่ก็คิดแบบนี้นะครับก็ต้องคิดชวนผมชวนคิดแบบนี้นะเพราะว่ามันจะนำไปสู่การที่เราถกกันในตัวไลฟ์นี้แหละนะว่าเราจะไปยังไงต่อไป ซึ่งพอเวลาเราคุยเรื่องนี้นะครับ ผมก็ต้องเท้าความก่อนนิดหนึ่งว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะฮะกับไอสิ่งที่เราเรียกว่านะครับMarketing funnel อะนะไอตัวที่เป็นเนี่ย awareness interest consider purchase loyalty อะไรก็ตามเนี่ยนะครับบางคนก็จะเรียกว่าcustomer journey นะฮะบางคนเรียกว่า sales funnel อะไรก็แล้วแต่ แต่นั่นก็คือวิธีที่นักการตลาดนะครับนักธุรกิจเนี่ยใช้เป็นโมเดลในการทำความเข้าใจนะว่าคนจะซื้อสินค้าสักอย่างเนี่ยมันมีลำดับขั้นใช่ไหมครับและ หน้าที่ของธุรกิจนะก็คือค่อยๆพาคนนี่แหละพาผ่านลำดับขั้นนั้นเข้ามานะครับเพื่อมาเป็นลูกค้าให้ได้ก็คือตัว purchase นะฮะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาสู่ประเด็นที่เราจะถกกันทีละเรื่องนะเรื่องแรกนะครับเรื่องแรก ถามว่าที่ผ่านมานักการตลาดทำแต่ awareness ไหม ผมบอกว่ามีทั้งใช่และไม่ใช่ <laughs> มีทั้งใช่และไม่ใช่นะครับคือไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาเราทำแต่ awareness ผมเชื่อว่านักการตลาดหลายๆคนหลายๆบริษัทนะครับก็มีการทำการตลาดในเรียกว่าในทุก <laughs> เรียกว่าในทุก funnel อะนะฮะก็ทำอยู่แล้วนะครับ แต่บางธุรกิจนะครับบางธุรกิจอาจจะโฟกัสหลักๆไปที่ awareness อันนี้เข้าใจได้นะครับนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดต่อไปทีหนึ่งนะ คำว่าทำการตลาดโดยไม่ได้โฟกัสที่ awareness อย่างเดียวเนี่ย เราต้องเห็นภาพต่อว่าคำว่าทำการตลาดไม่ได้มีแค่ทำโฆษณา ใช่ไหมฮะการทำการตลาดเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงการตลาดมันคือไอ้ 4P ถูกป่ะใช่ไหมครับ Product Price นะฮะ Promotion Place Placement น่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถ้าเกิดเราพูดว่าการเลือกจุดจำหน่าย มันก็เป็นการตลาดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธุรกิจเนี่ยไปสร้างจุดจำหน่ายไปสร้างจุดชำระเงินไปทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าได้มันก็เรียกว่าทำการตลาดนะครับ ถู <laughs> กไหมฮะเพราะฉะนั้น เกิดถามว่าเราทำการตลาดนะครับในทุก funnel ไหม ถ้าเกิดว่าคุณปิดการขายได้อะนะฮะถ้าเกิดว่าเราปิดการขายได้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีไอตัว purchase เลยแหละใช่ <laughs> ไหมฮะเพราะมันไม่งั้นมันซื้อขายสินค้าไม่ได้ถูกป่ะฮะเราต้องทำแต่ทำดีไหมอีกเรื่องนึงนะฮะคือแบบว่าทำเราต้องมีนั่นแหละนะฮะเรามีช่องทางการขายเรามีหน้าร้านนะครับแต่ถามว่าทำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องค่อยๆแคะกันนะเพราะสำหรับผมเวลาผมถกเรื่องนี้บอกว่า มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำเราอาจจะทำแต่อาจจะไม่ใช่โฟกัส นะเพราะถ้าเกิดไม่ทำแล้วเขาซื้อของได้ไง <laughs> ใช่ไหมเขาต้องมีช่องทางในการซื้อสินค้าสิใช่ไหมฮะนะครับอันนี้คือเรื่องพื้นฐานนะฮะโอเคนะครับ ถัดมาเราก็จะถามบอกว่า แล้วเวลาคำว่าทำการตลาดเนี่ยจากเมื่อกี้นะทำการตลาดที่นักการตลาดเข้าใจเนี่ยนักการตลาดเข้าใจว่าการตลาดคืออะไร การตลาดคือทำโฆษณาหรือเปล่าใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดเรามองว่าการตลาดคือโฆษณา อ่ะมันก็จะเห็นภาพว่าในหลายๆธุรกิจโฆษณาทำหน้าที่แค่ awareness ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นไปได้ ถ้าอย่างนี้นะจะบอกว่าเป็นไปได้คือบางธุรกิจเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าจุดประสงค์สำคัญของการทำโฆษณาคือการสร้าง awareness นะและไม่มองเรื่องอื่นเลยไม่ไปสนเรื่อง consider อะไรด้วยนะครับ awareness อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งคือทำให้คนรู้จักว่าสินค้านี้คืออะไรทำให้คนรู้จักว่าสินค้านี้ขายที่ไหน จบอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วคุณว่ามันขายได้ไหม แล้วคุณว่ามันขายได้ไหมซึ่งผมบอกมันก็ขายได้นะ มันก็ขายได้นะเป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้ถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับผมได้เห็นภาพอย่างนี้ ในการตลาดที่เวลาเราพูดว่าการตลาดเนี่ยนะฮะมันคือเราทำงานคือธุรกิจทำงานบางอย่าง เพื่อทำให้เกิดนะฮะกระบวนการพาลูกค้าเนี่ยนะหรือคนที่อยากให้เป็นลูกค้าเคลื่อนตัวนะครับผ่านไอ้ funnel เมื่อกี้นะครับผมกลับมาฉายรูปอีกนิดนึงก็คือเราต้องการพาเขาไอ้เดินผ่าน funnel มาใช่ไหมนะครับ awareness จากคนไม่รู้จักให้มารู้จักรู้จักให้สนใจสนใจมีการพิจารณาแล้วก็ไปซื้อใช่ไหมครับนะ ซึ่งเวลาเราบอกว่าธุรกิจเข้าไปพยายาม ควบคุม เข้าไปหว่านล้อมเข้าไปโน้มน้าวเข้าไปพยายามไป ทำอะไรบางอย่างไปมีอิทธิพลน่ะนะ มันไม่ได้แปลว่าเขาต้องทำทุกข้อนะ <laughs> ไม่ได้ทำทุกข้อกับ funnel ก็ได้นะครับเพราะบางข้อเป็นสิ่งที่ลูกค้าทำเอง เป็นลูกค้าทำเองได้อย่างเช่นนะครับ เราอาจจะมีความต้องการในสินค้านี้อยู่แล้วเรามีความต้องการในสินค้าประเภทนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ธุรกิจบอกว่าสินค้านี้ ขายที่ไหน เราก็โอเคไปซื้อแล้วจบนะฮะแปลว่าธุรกิจไม่ทำอื่นแล้วเดี๋ยวฉันจัดการเองของฉันได้ใช่ไหมครับแปลว่าโฆษณาทำหน้าที่แค่ให้รู้ว่าสินค้านี้มีอยู่และสินค้านี้ขายที่ไหนหรือบางทีเราอาจจะมีความต้องการนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับหน้าที่ของโฆษณาคือทำให้เรารู้ว่าความต้องการเนี้ยถูกแก้ด้วยสิ่งนี้นะฮะถูกแก้ด้วยสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวไปซื้อเอาใช่ไหมถ้าเกิดคุณจำได้สมัยก่อนมันคืออะไรที่เราดูไอ้พวกโฆษณาโทนาฟใช่ไหมฮะหรือโฆษณาพวกสินค้าที่บอกว่าสินค้านี้คืออะไรขายอะไรนะครับสินค้านี้มีสรรพคุณอะไร พอดูจบปุ๊บเราก็จำได้ปุ๊บวันหลังก็ไปซื้อ ใช่ไหมอันนี้แปลว่าไอ้ตรง consideration interest อะไรตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ธุรกิจไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะคือจริงๆเขาอาจจะทำก็ได้นะแต่เราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ไปมีส่วนในตรงนั้นน่ะคือเราอาจจะไม่ได้รับประสบการณ์ไอ้ตรง consideration ในตรง interest จากธุรกิจนะฮะคือธุรกิจ อาจจะมีทำการตลาดไว้แต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันแต่เราก็ซื้อสินค้าได้เหมือนกันใช่ไหมฮะซึ่งนั่นมันเลยไม่แปลกว่าทำไมในยุคหนึ่งเนี่ยนะครับหน้าที่ของการทำแคมเปญโฆษณาผมใช้ว่าแคมเปญโฆษณานะมันคือการสร้าง awareness และเดี๋ยว บางทีลูกค้าก็สามารถไปเดินไปสู่กระบวนการซื้อได้นะครับด้วยตัวเองได้นั่นเองนะครับแต่บางธุรกิจก็จะมีการทำการตลาดอื่นต่อเข้าไปนะครับเช่นเรามีกระบวนการทำ ใช้อะไรฮะเรามีใช้อินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมฮะหรือบางทีก็มีคอนเทนต์อยู่ระหว่างทางมีไอตัวเซลล์ที่อยู่ตรงช่องทางการขายเพื่อช่วยอธิบายเพื่อโน้มน้าวอีกทีนึงอันนั้นก็เป็นกระบวนการของเขาไปนะครับแต่ผมบอกว่านั่นมันเลยทำให้นะครับมันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้นะฮะว่าธุรกิจบางธุรกิจอาจจะทำแค่ awareness แล้วก็ขายได้ มันอันนี้เข้าใจได้เพราะมันมีบริบทอื่นๆมาเกี่ยวข้องนะครับหรือมันมีเหตุปัจจัยเช่นลูกค้าไม่ได้มีช้อยนะครับลูกค้าอยู่ในจุดที่ก็มันไม่ต้องคิดเยอะไม่ได้อยากเปรียบเทียบอะไรนะครับณพื้นที่ตรงนั้นไม่มีคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเห็นภาพว่าเขาสามารถทำ awareness ได้นะครับแต่ตรงนี้แหละมันทำให้เป็น mindset ว่าเวลาเราพูดว่าทำการตลาดซึ่งหลายๆคนตีความว่าคือทำโฆษณาหรือวงเล็บทำคอนเทนต์นะ มันคือการทำ awareness นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็น flow แบบนี้มาต้องบอกว่าหลายปีเนี่ยนะครับแล้วก็ผมเองผมทำงานการตลาดมาผมทำงานคอนเทนต์มาเนี่ยสิ่งแรกที่คนนึกออกเลยคือทำ awareness ทำ awareness ไว้ก่อนนะครับให้คนรู้จักไว้ก่อนเพราะก็กลับมาก็มันเป็นตัวเริ่มต้นไง <laughs> ก็มันทำให้มันให้คนรู้จักสินค้าก่อนได้ไหมฮะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในแก่นของไอตัว funnel เนี่ยเราจะรู้ว่า awareness มันไม่ได้พอหรอกใช่ไหมฮะมันต้องมีกระบวนการอื่นต่อคือธุรกิจอาจจะทำแค่ awareness ก็ได้นะแต่คนซื้อจะเป็นอีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องแยกก่อนนะฮะระหว่างคำว่าการซื้อสินค้ากับการทำการตลาดนะครับโอเคนะ คือการซื้อสินค้านะครับหมายความว่าเวลาคนซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะมี วิธีการคิดนะไอ้ตามที่เราทฤษฎีเมื่อกี้แหละมันจะมีตั้งแต่ไม่มีความต้องการรู้จักสินค้าเกิดความต้องการสนใจอะไรว่าไปอันนั้นคือ step ที่มันจะเกิดขึ้นในหัวความคิดของลูกค้าใช่ไหมฮะ แต่ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำการตลาดของธุรกิจหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจากการทำการตลาดของธุรกิจก็ได้ ให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับบางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมาเองคือเขาไปหาข้อมูลเองหรือบางทีเพื่อนเขาบอกมาอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมนะครับคือเราต้องเห็นว่ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่าธุรกิจ control คือธุรกิจทำการตลาดนี่คือธุรกิจกำลังพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นแต่บางครั้งมันเกิดขึ้นโดยเหตุบังเอิญก็ได้เหตุธรรมชาติก็ได้ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต้องแยก2ข้อนี้ออกจากกันก่อนนะครับอ่ะแต่พอเราพูดแบบนี้ปุ๊บมันแปลว่าอะไร ก็แน่นอนถ้าเกิดเราอยากทำให้การตลาดมันมีประสิทธิภาพเราก็ควรจะ control ทั้ง funnel ถูกปะ อันนี้ก็วันนี้ก็พูดเป็นหลักการอยู่แล้วนะฮะก็คือถ้าเราอยากจะ control ให้นะครับลูกค้าของเราเนี่ยนะฮะเคลื่อนที่ตั้งแต่วันที่เขาไม่เป็นลูกค้าจนถึงวันที่เขาเป็นลูกค้า นะครับแล้วเราต้องการมั่นใจว่าจะปิดการขายเขาได้แปลว่าอะไรเราก็ต้องพยายามหล่อเลี้ยงนะครับโน้มน้าวกระตุ้นทำให้เขานะครับเคลื่อน นะครับผ่าน funnel นี้ให้ได้ แน่นอนว่าเราก็ควรจะทำมากกว่า awareness อันนี้คือหลักการเลยนะฮะก็คือแบบว่าเราก็ควรจะทำมากกว่านั้นด้วยนะครับอ่ะ ทีนี้แล้วประเด็นนี้ มันเกี่ยวอะไรกับไอ้โพลปัจจุบันผมว่าจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากการที่เนี่ยแหละมันก็คือว่าเราเริ่มเห็นว่านะครับการทำ awareness อย่างเดียวนะครับมันได้ผลน้อยลง เมื่อเทียบกับสมัยก่อน ก็ต้องถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะสมัยก่อนตัวเลือกมันไม่ได้เยอะกระบวนการซื้อสินค้ามันมีความซับซ้อนน้อยกว่านี้เยอะมากใช่ไหมฮะเราเข้าใจบริบทแบบนี้ก่อนนะครับ คือพอบริบทเนี่ยมันเอื้อต่อการที่เขาสามารถเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนสินค้าได้เอื้อต่อการที่เขาจะหยุดและชะลอนะครับในการที่จะซื้อสินค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่า เราก็เลยต้องเข้าไปควบคุมต้องเข้าไปพยายามไปมีบทอิทธิพลกับเขาเยอะขึ้นในไอ funnel ที่เหลือนะฮะเนี่ยนะครับซึ่งมันต่างจากสมัยก่อนตรงที่เฮ้ยเราแค่ทำ awareness ได้เดี๋ยวเขาก็ไหลมาเอง awareness ก็เดี๋ยวไหลมานะครับอันนี้มันก็เลยต่างไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยพูดกันมาหลายปีแล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องทำ full funnel marketing ต้องทำ full funnel มันไม่ใช่แค่ awareness นะเราต้องทำ full funnel นะครับ ซึ่งวงเล็บนะผมก็คิดนะเอาจริงๆแล้วหลายๆธุรกิจเขาทำ full funnel อยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ full funnel ที่ว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะครับเด่นชัดว่าเป็นแค่ใช่ไม่เด่นชัดว่าเป็นการตลาดแบบที่หลายๆคนเข้าใจคือหลายๆคนมองว่าการตลาดคือการทำแคมเปญแบบว่ายิงโฆษณาอะไรทำบิ๊กแบงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่วันนี้คือเวลาพูดคำว่าการตลาดเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปถามนักการตลาดจริงๆนะผมเชื่ออย่างนี้นะถ้าเกิดว่าคุณไปถามนักการตลาดที่เป็นนักการตลาดจริงๆเขาจะบอกว่าการตลาดมีมากกว่าโฆษณา มันมีมากกว่าโฆษณาอยู่แล้วมันมีอย่างอื่นเรื่องเยอะใช่ไหมครับเราต้องทำอะไรอื่นเยอะมากใช่ไหม ซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับ อ่ะแต่ก็ว่ากันแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่า พอเราคุยกันในวันนี้นะครับในบริบทของนักการตลาดดิจิตอลนะวันนี้เนี่ยก็อาจจะแบบโอเคเป็นช่วงเวลาที่ดีนะในการให้เห็นภาพว่าการทำคอนเทนต์หรือวงเล็บที่หลายคนเรียกว่าโฆษณาเนี่ยนะครับ คอนเทนต์ที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าแค่นะฮะการทำ awareness นะมันมีเรื่องของการ drive consideration นะฮะ drive interest การสร้าง conversion ต่างๆด้วยซึ่งวงเล็บเรื่องนี้ก็สิ่งที่ถ้าเกิดว่าใครตามผมมาเล่าเรื่อง content marketing บ่อยๆผมจะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ content marketing ต้องทำงานเพราะ content marketing ไม่ได้เกิดแค่ช่วง stage awareness content marketing เกิดขึ้นทุก stage แม้กระทั่ง stage ของ retention แล้วยังนับเลย นะครับเรื่องของการรักษาลูกค้าไว้เนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคผมพูดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าหยิบมาเล่าให้สู่กันฟังแล้วกันว่าเอ้ย อ่ะผมก็แถลงไขถามว่าทำ awareness อย่างเดียวได้ไหมได้ ผมบอกว่าได้นะครับคือถึงแม้ว่าผมจะเล่ามาเยอะมากแล้วผมบอกว่าเฮ้ยเราควรจะ control ไอตัว funnel ที่เกิดขึ้นนะเราควรทำการตลาดในทุก funnel นะครับนี่คือคอนเซปต์ของ full funnel marketing ใช่ไหมฮะ แต่ผมก็บอกนะ ถามว่าทำ awareness อย่างเดียวได้ไหมได้ ทำไมยังไม่ได้ นะฮะทำไมยังไม่ได้ทำได้นะครับทำได้ถ้าเกิดเราพูดถึงแง่คอนเทนต์นะทำได้นะ แต่มันจะทำได้ต่อเมื่อคุณมีเงื่อนไขหลายๆอย่างเข้ามา เงื่อนไขหลายอย่างเข้ามาเช่นนะครับลูกค้ามีความต้องการอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรอะไรยังไงคุณแค่บอกเขาว่าสินค้าคืออะไรจบแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้อของ ก็แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เข้าใจได้นะว่า งั้นการทำแคมเปญโฆษณากับบางสินค้า Awareness เพียงพอ Awareness เพียงพอแล้วนะครับแต่ไม่ได้ทุกครั้งและไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนนะฮะโอเคนะครับ แล้วตรงนี้ต้องระวังด้วยเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณแก่ ถ้าเกิดเรามองนิยามว่าการตลาดไม่ใช่แค่การทำโฆษณางั้นแปลว่าจริงๆแล้วเราต้องทำมากกว่า awareness ใช่ไหมผมบอกใช่ ผมบอกว่าใช่นะครับเพราะว่าสุดท้ายการตลาดบางอย่างก็คือเรื่องของที่เราคุยกันในตอนต้นเนี่ยก็คือ placement เรื่องของการทำช่องทางการจัดจำหน่ายใช่ไหมทำให้คนซื้อสินค้าได้มันก็เป็นการตลาดเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ เอามาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าแน่นอน ผมก็สนับสนุนนะว่า นักการตลาดเองควรจะมองนะครับเรื่องของการทำการตลาดเนี่ยโดยเห็นภาพ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก holistic view อ่ะก็คือเห็นภาพทั้งหมดนะครับของการที่เราสามารถ acquire ก็คือดึงลูกค้านะครับดึงคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายมาเป็นลูกค้าได้แล้วก็ retain ก็คือรักษาลูกค้าเขาไว้เพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยก็คือทำในทุก stage นั่นแหละ การตลาดคือการทำทั้ง stage ไม่ได้ทำแค่ stage ใด stage หนึ่งโอเคนะครับอ่ะ ทีนี้คอมเมนต์นะครับคุณเกียรติชัยใช่ไหมครับคุณเกียรติชัยสวัสดีครับพี่แก่สวัสดีครับนะครับไม่แน่ใจว่าผมเพิ่งมาอ่านคอมเมนต์ที่หลังนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับคุณแป๊ะด้วยใช่ไหมคุณแป๊ะปิยมิตรใช่ไหมฮะโอเคนะครับสวัสดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่คอมเมนต์มานะครับอย่างน้อยผมก็ดีใจที่มีคนฟังผมอยู่เนาะส่วน ใครที่ฟังอยู่นะครับแล้วก็มีความเห็นอะไรเพิ่มเติมอยากจะ บอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วฟังแล้วเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับอ๋อคุณแป๊ะบอกว่าเดี๋ยวผมคือเราจบไอ้ตัวเรื่องของ awareness แล้วนะ มาคุยคอมเมนต์นี้ก่อนนะครับคุณแป๊ะบอกว่าคุณแกครับผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ photo booth ตามงานแต่งงานใช่ไหมแต่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกค้าใหม่มากๆใช่ฮะเช่นบ่าวสาวที่กำลังจัดงานแต่งงานภายใน 1-2 เดือนที่กำลังมา ผมจะสร้าง awareness ให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้อย่างไรบ้างนะครับ ไอ้ข่าวว่าถามว่าสร้าง awareness ให้ลูกค้าใหม่ๆนะ เอางี้ก่อนนะครับเอางี้ก่อน เราแน่นอนว่า target ของเราคือกลุ่มคนที่กำลังแต่งงานถูกป่ะ <laughs> กลุ่มคนคือถ้าเกิดเรามองว่าถ้าเกิดเรามองว่ากลุ่ม target ของเราคือกลุ่มคนที่กำลังจะแต่งงานเนาะกลุ่มที่แต่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าสร้าง awareness ที่ว่าเนี่ยบางที เรา awareness ว่าอะไรล่ะ awareness ว่าคุณมีขายบูธหรือ awareness ว่าเราควรจะมีบูธ ไม่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่เหมือนกันนะ awareness คือถ้าเกิดว่ามีให้เห็นภาพอย่างนี้ครับว่าระหว่างบ่าวสาวบางคนจะบอกว่า เฮ้ยเราอยากมีบูธเราอยากมีบูธในงานแต่งงานของเรานะครับบูธ photo booth นะ ถ้าอย่างเงี้ยคุณว่าเขาทำอะไรต่อ คุณว่าเขาจะทำอย่างไรเพื่อเขาที่จะไปหา photo booth เวลาผมทำผมจะ coach อย่างนี้นะ ให้คุณแป๊ะคิดตามถ้าผมอ่านชื่อคุณแป๊ะผิดผมขออภัยนะไม่เอาเป๊ะแป๊ะหรือเป้นะถ้าเกิดว่าผมพูดผิดผมขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้า เราบอกว่าเราต้องการนะครับ กลุ่ม บ่าวสาวที่ รู้และฉันต้องการ photo booth ต้องการ photo booth นะ คุณอยากให้เขารู้จักว่าคุณทำในนี้อยู่ใช่ไหมคุณอยากให้เขารู้จักว่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือคุณคิดว่าเขาทำยังไงในชีวิตนี้ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขาจะแต่งงานแล้ว เช่น เขาจะ search Google ไหม หรือเขาจะไปเข้าไปถามในกลุ่มไอ้พวกแบบบ่าวสาวมือใหม่ นะหรือเขาจะถาม organize เนี่ยเป็นต้นคือเราเข้าใจวิธีคิดเขาอย่างนี้ฮะเมื่อเราเข้าใจวิธีคิดเขาว่าณ moment นี้เขากำลังจะมองหา choice เขากำลังมองหา choice เราก็ไปทำให้เราเห็นทำให้เขาเห็นเราอะใช่ไหมฮะไป search SEM ไหมนะไป search ไปซื้อ SEM ใช่ไหมครับทำ SEO นะครับหรือจะไป โพสต์แนะนำในพวกไอ้ตามกลุ่มนะตามกลุ่มพวกแบบว่าแต่งงานหรือเราจะไป partner ผมไป partner กับพวกตากล้อง partner กับ organizer อะไรอย่างงี้ไหมให้เขาแนะนำด้วยบอกว่าพี่นะครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาติดต่อฝากแนะนำหน่อยอะไรอย่างงี้เป็นต้น เนี่ยนี่ก็คือ awareness ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดว่าใช้ของผมไม่แน่ใจว่าของ Facebook นะมัน target ได้ถึงขั้นคนจะแต่งงานไหมผมก็ไม่เคยไม่ได้ลงไปดูตรงนี้นานแล้วนะครับคือผมว่ามันก็เป็นอีก choice หนึ่งนะก็คือการยิง ad แบบว่าถ้าทำได้นะฮะแต่ถ้ามันไม่ได้นะครับถ้ามันไม่ได้เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าเอ๊ะแล้วคุณว่าบ่าวสาวเนี่ยเวลาเขาเตรียมงานแต่งงานเนี่ยเขาไปหาข้อมูลพวกนี้จากไหนใช่ไหมฮะบางทีเขาอาจจะแบบว่าดูพวกแบบ ดู Instagram ไหมดู Pinterest ไหมอะไรอย่างงี้ไหม คือสำหรับผมน่ะเวลาจะสร้าง awareness ยังไง มันอยู่ที่ตัวกลุ่มเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมายนั้นมีพฤติกรรมอย่างไรเราก็วิ่งตามพฤติกรรมแบบนั้น นะครับวิ่งตามพฤติกรรมแบบนั้นให้คิดง่ายๆว่าเขาจะทำอะไรถ้าเกิดว่าเขาจะไปหาไอ้บูธนี่แหละนะฮะนะครับแต่วงเล็บ ที่ผมกำลังพูดนี่คือกรณีว่าเขาต้องการบูธนะฮะเขาต้องการบูธและคุณทำให้เขาเห็นว่าคุณมีบูธ ซึ่งมันจะคนละเรื่องอีกเรื่องนึงนะฮะมันจะเรื่องอีกมันจะมีอีกกรณีนึงคือเขาไม่ได้ต้องการบูธแต่คุณไปบิวให้เขาอยากได้บูธอ่ะ เขาไม่ต้องการบูธนะแต่คุณจะบิวให้เขาอยากได้บูธ อันเนี้ยมันจะเป็น awareness อีกแบบครับเขาเรียกว่า need awareness นะฮะมันคือทำให้ aware ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะงานแต่งงานถ้ามีบูธได้จะดีมาก งานแต่งงานบูธได้ดีมากนะครับนะจริงๆตอนอย่างตอนนี้ผมกำลังซื้อรถอย่างเงี้ย มาแล้วเดี๋ยวมี ad มาแล้วเคลือบเซรามิกอะไร <laughs> ใช่ไหมคือผมว่าเขาคงไปหามาแหละว่าถ้าเกิดมีคนไหนมีพฤติกรรมแนวโน้มจะซื้อรถอ่ะใช่ไหมฮะก็แบบว่ามายิงมาเลยใช่ไหมครับยิงโผล่มาเลยว่าเนี่ย ถ้าเกิดซื้อรถนะเอาไปเคลือบเซรามิกไหมอีกอันนึงมาแต่งไฟไหมเป็นต้นก็คือเราก็ไปบิวเขาเลยอ่ะนะฮะไปบิวเลยว่าเนี่ยมีรถทั้งทีนะครับต้องเคลือบเซรามิกแล้วว่าไปคุณก็อาจจะไปบิวนะถ้าเกิดมันไป ผมห่างเหินจากการ targeting นะครับใน Facebook มาพักหนึ่งแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้ขนาดไหนนะครับแต่คิดว่าน่าทำได้นะคิดว่าน่าทำได้มันน่าจะมีเจาะ interest ว่าคนที่กำลังสนใจเรื่องงานแต่งงานคนที่กำลังสนใจเรื่องของพวกงานแต่งงานมันน่าจะมีให้เลือกแหละนะครับคุณก็ไป target คนกลุ่มนี้แล้วคุณก็ไปบิวว่าเฮ้ย เนี่ยงานแต่งงานจะดีมากเลยนะถ้ามันมีจุดๆๆอะไรเงี้ยนะครับแต่สำหรับผมนะส่วนตัวผม เนี่ยการยิง ad ก็เป็นวิธีหนึ่ง แต่บางทีเนี่ยเราพยายามคิดแบบอะไรที่ไม่ใช่ยิง ad ก่อนก็ได้นะ แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้แหละคือเฮ้ยเราไปเนี่ยยังไงเขาก็ไปติดต่อ organizer ใช่ <laughs> ไหมครับติดต่อ organizer ให้ organizer ช่วยยัดให้ไหมให้ organizer ช่วย partner ช่วยแนะนำให้ไหมดีกว่าไหมใช่ไหมฮะหรือบางทีเราก็ไป partner กับตากล้องอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง คือที่ผมพูดแบบนี้ เพราะว่าคิดยังไงครับคุณคิดย้อนกลับนะอันนี้ผมไม่ได้แบบเหมือนแบบใช้เปรียบเทียบนะแต่ให้เห็นภาพว่ากัน คุณคิดถึงงานศพอ่ะ คุณคิดถึงงานศพ คุณคิดว่างานศพเนี่ยนะครับ เราต้องไปสร้าง awareness เรื่องโลงศพ ไหม <laughs> เราต้องไปทำไอ้สุริยาหีบศพไหม <laughs> ใช่ไหมคือแต่ว่าถ้าเกิดเราข่าวว่าทุกวันนี้นะถ้าเกิดว่าเรามีเหตุนะฮะถ้าเรามีเหตุว่าเราจะต้อง ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ซื้อโลงศพอ่ะ คุณว่าเราทำอะไรอ่ะ นะเราจะรอให้แอดมันยิงหาเราก็คงไม่ใช่หรือว่าเราก็ คงจะไปถามโรงพยาบาลใช่ไหมถามวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เราก็คงทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคือแปลว่าอะไรก็ที่วัดก็บอกว่าเนี่ยอันนี้นามบัตรไปติดต่อเอาใช่ไหมหรือให้วัดเป็นนายหน้าให้เราเลยก็ได้อะใช่ไหมฮะ อันเนี้ย <laughs> เนี่ยคือแบบหลักการได้ง่ายเลยสำหรับผมนะคือผมก็ชอบถามคำถามเนี้ยคือถ้าเกิดว่าคุณขายโลงศพแบบคุณจะยิง ad ยังไง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคิดกลับนะ งั้นเราไป partner กับช่องทางจัดจำหน่ายไหมใช่ไหมครับหรือบางทีก็ใช้ search ไหมใช่ไหม อันนี้ผมว่ามันเป็นวิธีการคิดนะฮะไม่แน่ใจว่าตอบคำถามไหมนะครับแต่หวังว่าน่าจะช่วยให้เห็นวิธีคิดอะไรบางอย่างเนาะ โอเคนะครับ อ่ะมีท่านอื่นมีคำถามอะไรไหมครับแต่ว่าถ้าไม่มีนะครับวันนี้ก็ได้เวลามากพอสมควรแล้วนะครับ25นาทีผมก็น่าจะเป็น ได้คุยกันพอสมควรเรื่อง awareness ไปนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะพูดคุยอะไรมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือฝากไว้ในตัว inbox ได้ละกันนะครับผมจะพยายามมาไลฟ์อยู่เรื่อยๆมาพูดคุยกับเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดต่างๆนั่นเองนะครับและติดตามกันในส่วนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ